ทางโรงเรียนมัญจาศึกษาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีการจัดงานวิ่งการกุศล เพื่อหารายได้สร้างรั้วโรงเรียนด้วย
นี่เป็นการแข่งขันวิ่งรายการกุศลนะคะ รายการ MC Run 2568 ค่ะ ก็เป็นวัตถุประสงค์ต่างๆนะคะ ในเรื่องของการสมทบทุน สร้างรั้วโรงเรียนมัญจาศึกษา รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมด้านกีฬาให้กับนักเรียน แล้วก็ประชาชนในเขตอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ให้มีการสร้างสุขภาพที่ดีร่วมกันค่ะ โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นระยะฟันรัน 5 กิโลเมตร แล้วก็มินิมาราธอน 10 กิโลเมตรค่ะจำนวน 4 รุ่นอายุ รุ่นอายุไม่เกิน 25 ปี รุ่นอายุ 25 ปีขึ้นไปไม่เกิน 45 ปี รุ่นอายุ 45 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 60 ปี แล้วก็รุ่น 60 ปีขึ้นไปค่ะ
ครับนี่ไปแยบโรไปเลย บินไปขอนแก่นไปช่วยเขาวิ่งหน่อยนะ
เนาะ เราจะต้อง
เราใส่วิ่งอยู่แล้วเนี่ย
สายวิ่งอยู่แล้วชอบเลยนะคะ นี่ออกสตาร์ทกันที่โรงเรียนมัญจาศึกษานะคะ จะวิ่งไปตามถนนเส้นมัญจาคีรีโคกโพชัย ก่อนจะกลับมาเข้าเส้นชัยจุดเดิมค่ะ การแข่งขันก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนี้ โอ้โห ช่วงนี้น่าจะอากาศดีอยู่เหมือนกันนะคะขอนแก่น
ใช่ครับ ก็เป็นการสมทบทุนสร้างโรงเรียนให้กับโรงเรียนมัญจาศึกษานะครับ
ค่ะ
นี่เป็นกิจกรรมวันนี้อย่างเป็นทางการ 9 มีนาคมนะครับก็ใครก็ไปร่วมงานกันได้
ค่ะ